อันยังยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mena Noona นะครับปิ้วปิ้วมีนาว่าทุกคนคงจำกันได้นะคะ ว่ามีนาเนี่ยเคยทำคลิป ห้า ลุคกางเกงยีนฟอกไปแล้วเมื่อนานมาแล้วและหลายคนก็ชอบกันด้วย วันนี้นะคะมีนาก็เลยจะมาทำคลิป ห้า ลุคกางเกงยีนฟอกอีกรอบหนึ่งถือว่าเป็นการอัปเดตสไตล์การแต่งตัวตอนนั้นกับตอนนี้แล้วกันเนาะและมีนาก็จะมาโชว์ว่าเราไม่จำเป็นต้องมีกางเกงยีนหลายตัวนะแค่มีกางเกงยีนโปรดตัวเดียวที่เรารู้สึกว่าใส่แล้วชอบก็พอวันนี้นะคะมีนาใช้กางเกงยีนของ Lemon Denim นะคะเป็นกางเกงยีนของแบรนด์ไทยถ้าอยากได้ก็ไปจัดกันนะคะเขาไม่ใช่สปอนเซอร์มีนานะถ้าไม่อยากได้ก็ไม่ต้องซื้อแต่ถ้าใครคิดจะไปซื้อนะก็บอกทางร้านก็ได้นะว่ามาจากมีนาแต่ถ้าหากว่าได้อะไรไหมไม่น่าจะได้อะไรนะบอกเฉยๆอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มคลิปกันเลยดีกว่าลุคแรกนะมีนาก็จะแต่งง่ายๆเป็น casual street outfit นะมีนานะคะก็จะใส่เป็นเสื้อยืดวินเทจยัดใส่กางเกงแบบนี้เลยคือเสื้อวินเทจเนี่ยทุกคนหาใส่ได้เยอะแยะไปหมดเลยนะมีทั้งใน ไอ จี ตาม เจ เจ อะไรพวกนี้เยอะแยะเลยมีนาแนะนำให้สีเสื้อมัน fade ๆนะทุกคนมีนารู้สึกว่ามันสวยกว่าถ้าเป็นแนววินเทจและมีนานะคะก็จะใส่กับรองเท้า Jordan ทรี Black Cement แล้วมีนานะคะก็จะเอาเสื้อ flannel ของ Uniqlo มาใส่คลุมข้างนอกแบบนี้เพื่อเพิ่ม layer ให้กับชุดนี้นะคะแล้วก็ทำให้เสื้อเนี่ยดู drop ลงมานิดนึงแล้วก็จบด้วยสร้อยคอเข็มขัดแบบนี้เลยแต่ถ้าใครอยากใส่หมวกก็ใส่ได้นะคะลุคนี้นะคะก็จะเป็น streetwear เมกานิดๆดู casual ไม่พยายามมากเกินไปแต่ก็ไม่ได้น้อยเกินไปเช่นกันลุคต่อไปนะคะก็จะเป็นลุคที่ใส่ไปเดินห้างอะไรงี้นะเพราะว่ามันร้อนมีนานะคะจะใส่เป็นสเวตเตอร์ Nike สีเทา oversize แบบนี้คู่กับรองเท้า Nike Air Force One แล้วก็ยัดปลายเสื้อนะคะไว้ในเสื้อในแบบนี้เลยแล้วมีนานะคะก็จะเอาตุ้มหูวงใหญ่ๆเลยนะมาใส่แบบนี้แล้วก็รวบผมแบบนี้ตอนนี้นะคะสีมันก็จะ neutral นะไม่มีสีที่เด่นออกมามีนานะคะก็จะเอากระเป๋าสีแดง Supreme มาใส่แบบนี้นะลุคนี้นะคะก็จะอุ่นๆหน่อยร้อนมากก็เดินห้างเลยไม่ต้องทนร้อนถ้าทนร้อนไม่ได้นะคะก็ไม่ต้องแต่งนะเพราะความเท่เนี่ยมันต้องแลกมากับความอดทนแล้วก็เหงื่อที่ไร้ภาคลุคต่อไปนะคะมีนาก็จะใส่เสื้อยืดสีขาวแล้วก็มัดไว้ด้านหลังแบบนี้ให้มันกลายเป็นเสื้อ crop แล้วก็ใส่รองเท้า Adidas Falcon นะคะสีขาวเพราะมีนารู้สึกว่าลุคนี้เนี่ยมันเหมาะกับรองเท้าโบกี้นิดๆแล้วมีนานะคะก็จะเอาเสื้อคาร์ดิแกนสีเขียวของ เอช แอนด์ เอ็ม มาใส่นะอันนี้ก็แล้วแต่นะว่าจะใส่หรือปลดกระดุมก็ได้แล้วแต่เลยไม่รู้ทำไมนะคะมีนาชอบคู่สีเขียวกับน้ำเงินมากๆแล้วก็หากระเป๋าน่ารักน่ารักมาสะพายนะก็ออกจากบ้านได้แล้วลุคนี้ก็หวานสุดเท่าที่มีนาจะแต่งได้แล้วนะ
You got me.
ลุคต่อมานะคะ มีนาก็จะเอาเสื้อที่ตัด crop เองมาใส่คู่กับรองเท้าแวนโอสกูนะ แล้วก็เอาเสื้อแจ็คเก็ตวินเทจสีเขียวมาใส่แบบนี้ พวกร้านวินเทจมีนาไม่มีร้านประจำนะคะทุกคน มีนาก็ดูไปเรื่อยอ่ะ ก็ลองหาดูกันใน ไอ จี กันได้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ คู่สีเขียวกับน้ำเงิน มีสีแดงมาแจมนิดๆนะคะ เป็น accent มีนานะคะ ก็จะใส่เข็มขัดแล้วก็หมวกไหมพรมแบบนี้นะ ลุคนี้นะคะ ก็จะคล้ายๆกับลุคที่มีนาเคยใส่ไปญี่ปุ่นเลย มีนาใส่เป็นแวนนะคะ เพราะว่าอยากให้มันมีความ low-key แล้วก็ชิลกว่า ถ้าร้อนมากนะคะ ก็ถอดมาพันไว้ที่เอวแบบนี้ ลองดู ลุคสุดท้ายนะคะ มีนาจะใส่เป็นเสื้อคอเต่ารัดรูปของ Uniqlo นะทุกคน ซึ่งมันบางจัดๆเลยนะ แบบมันไม่ได้ร้อนเลยขนาดนั้น แล้วมีนานะคะ ก็จะใส่คู่กับรองเท้า Jordan One Panda เพราะอยากได้รองเท้าที่มันไม่ low profile เหมือนแวนจะได้ดูสมส่วน จริงๆแบบนี้ก็ออกได้เลยนะคะ ทุกคน แต่ด้วยความที่เป็นมีนาไง ก็เลยอยากให้มันมี layer ขึ้นมานิดนึง มีนาก็เลยเอาเสื้อกั๊กนะคะ ของสไตล์นันดามาใส่แบบนี้ เพื่อทำให้ดูมีมิติมากขึ้น อาจจะเอาสร้อยคอมาใส่ก็ได้นะทุกคนก็แล้วแต่ความชอบ ลุคนี้นะคะ ก็จะมีความเกาหลีจัดๆเลยนะ ดูชิคดูเท่ดูแนว ความร้อนทำอะไรความอยากเท่ของเราไม่ได้หรอก สรุปง่ายๆก็คือยีนฟอกเนี่ยมีไว้เถอะนะคะทุกคนมันไม่เสียหายอะไร แล้วก็มีหลายแบรนด์ให้เลือกเยอะมาก หลายเฉดสีคือมีตัวเดียวนะคะ ที่เข้ากับสรีระของเราก็พอแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนคิดยังไงกับ ห้า ลุคนี้กันบ้างก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะ ส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด like กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้มีนาด้วยนะคะ เวลาคลิปใหม่มาจะได้แจ้งเตือนไปที่ทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้มีนาด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้มีนานะครับ อยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ ฝากร้านเสื้อผ้า street ของมีนาด้วยนะคะ Akid from Seoul ซึ่งก็ไม่รู้จะปล่อยเมื่อไหร่ แต่กำลังเริ่มทำอยู่ ไปแล้วนะ บ๊ายบายนะโฮเยียปิ้ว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 
Mm, I'm driving in the dark and sitting on your